คุณนักอ่านคะคุณนักอ่านค่ะแวะมาทางนี้หน่อยค่ะนิยายวายโอเมก้าเวิร์สเรื่องใหม่น่าอ่านมากมากกับเรื่องเฟยหลงอัน Omegaverse นามปากกาไนท์จัสมินค่ะเรื่องก็มีอยู่ว่า Omegaverse จากตระกูลจางที่ถูกครอบครัวตราหน้าว่าเป็นโอเมก้าชั้นต่ำเหตุก็เพราะว่าตนเองน่ะเป็นโอเมก้ายีนด้อยทำให้จางหนิงอันไม่เป็นที่รักของพวกเขาสักเท่าไหร่ช่วงชีวิตที่ผ่านมา ยี่สิบสอง ปีเขาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากความโดดเดี่ยวกัดกินในใจเขาจนเกือบลืมไปแล้วนะคะว่าการถูกรักนั้นน่ะเป็นอย่างไรจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับหวงเฟยหลงอัลฟาตระกูลหวงที่แสนดีเพียบพร้อมใครๆต่างก็หมายปองอยากได้เขาเป็นคนข้างกายแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครได้เขาไปครอบครองนั่นก็เพราะว่าหวงเฟยหลงน่ะคือเจ้าบ่าวของจางหนิงอันโอเมก้าชั้นต่ำที่ใครๆต่างก็ไม่หันมามองหากพูดไปคงมีแต่คนอิจฉาที่โอเมก้าชั้นต่ำแบบจางหนิงอันโชคดีได้หวงเฟยหลงไปครอบครองแต่ใครเล่าจะรู้ว่าจางหนิงอันน่ะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในกระดานของครอบครัวเขาเท่านั้นเองค่ะเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้หวงเฟยหลงและทำให้ครอบครัวล่มจมให้ได้การใช้ชีวิตเป็นโอเมก้าชั้นต่ำก็ว่ายากพอแล้วแต่ดูเหมือนการมีความรักดีๆในชีวิตสักครั้งน่ะจะยากมากกว่าแล้วด้วยเหตุผลนี้หวงเฟยหลงกับจางหนิงอันน่ะจะรักกันได้อย่างไรเล่าในเมื่อจางหนิงอันนั้นน่ะก็ถือเป็นศัตรูคนหนึ่งของเขาเช่นกันยังไงฝากเฮียเฟยสุดหล่อกับน้องหนิงอันด้วยนะคะขอฝากนิยายวายเรื่องเฟยหลงอันนามปากกาไนท์จัสมินค่ะสามารถติดตามได้ทางReadAWrite ธันวลัยและเด็กดีนะคะแวะไปกดหัวใจแล้วเพิ่มเข้าชั้นเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันนะคะ